สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะนักเรียนก็อยู่กับครูแก้วกนกการเนคมานุรักษ์นะคะในรายวิชานาฏศิลป์ค่ะระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่3นะคะและในวันนี้ค่ะหน่วยการเรียนรู้ที่11เรื่องการแสดงนาฏศิลป์ค่ะ ก่อนเรียนนะคะเรามาดูผังสาระการเรียนรู้ที่ใช้ในเรื่องของการแสดงนาฏศิลป์กันก่อนเลยนะและนี่ก็คือผังสาระการเรียนรู้ในเรื่องนี้ค่ะ แต่ในวันนี้หัวข้อที่เราจะเรียนรู้กันนะคะนั่นก็คือเรื่องการแสดงละครค่ะ และตัวชี้วัดที่ใช้ในเรื่องนี้นะคะคือมีทักษะในการใช้ความคิดในการพัฒนารูปแบบการแสดงค่ะ และสำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้ในเรื่องนี้นะคะสิ่งที่นักเรียนจะต้องสามารถทำได้มี3ข้อด้วยกันนะคะนั่นก็คือ1ค่ะอธิบายเรื่องราวของการแสดงละครได้อย่างถูกต้องนะคะ2ค่ะปฏิบัติการแสดงละครได้ถูกต้องแล้วก็สมบทบาทค่ะ3ค่ะเห็นคุณค่าของการแสดงละครค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะคะเข้าสู่การเรียนรู้ในเรื่องการแสดงละครค่ะ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนค่ะวันนี้ครูก็มีภาพมาให้นักเรียนได้ร่วมกันสังเกตก่อนนะคะแล้วก็ตอบคำถามครูกันก่อนเลยนักเรียนเห็นภาพที่ปรากฏบนหน้าจอแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนลองดูสิคะว่าการแสดงละครเนี่ยมีลักษณะอย่างไรคะ ยอดเยี่ยมมากค่ะการแสดงละครนะคะก็คือเป็นศิลปะการแสดงที่แสดงเป็นเรื่องราวนั่นเองนะ มาดูกันนะคะในเรื่องของการแสดงละครค่ะนักเรียนคะการแสดงละครเนี่ยแสดงให้เห็นถึงอะไรบ้าง ใช่แล้วล่ะค่ะการแสดงละครนะคะแสดงให้เห็นถึงในเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีของคนในชาตินะคะแล้วก็ยังเป็นการสร้างความสนุกสนานให้กับผู้ชมช่วยให้มนุษย์เนี่ยเข้าใจชีวิตและสามารถอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนั่นเองค่ะ นักเรียนคะนักเรียนเนี่ยเคยชมละครไทยประเภทละครรำเรื่องใดบ้างคะไหนลองบอกชื่อชุดการแสดงครูหน่อยสิคะ สังทองใช่ค่ะ รามเกียรติ์ก็ใช่ค่ะ คาวีก็ใช่นะคะ อีเหนาค่ะสุดยอดเลยนะขุนช้างขุนแผนและสุดท้าย พระสุทนมโนรานั่นเองนะคะซึ่งการแสดงที่นักเรียนได้กล่าวมานะคะล้วนแล้วแต่เป็นละครไทยประเภทละครรำทั้งสิ้นเลย ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะในเรื่องของละครรำกันก่อนนะนักเรียนคะนักเรียนเห็นภาพที่ปรากฏแล้วใช่ไหมคะนักเรียนลองดูสิคะว่าจากภาพเนี่ยเป็นการแสดงละครรำประเภทใด ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะละครชาตรีนั่นเองเอ๊ะแล้วนักเรียนเนี่ยทราบได้ยังไงคะ โอ้โหสุดยอดเลยนะคะก็คือมีการรำซัดชาตรีก่อนการแสดงนั่นเองภาพก็ปรากฏอยู่แล้วนะทีนี้เรามาดูกันต่อค่ะว่า ภาพนี้ล่ะคะจากภาพเนี่ยเป็นการแสดงละครรำประเภทใด ใช่แล้วล่ะค่ะละครนอกนั่นเองอ้าวแล้วนักเรียนเนี่ยทราบได้ยังไงคะ โอ้โหเก่งจังนะนักเรียนก็คือรู้ว่าตัวละครเนี่ยสวมใส่รูปเงาะนั่นเองนะคะแล้วก็เป็นตัวละครในเรื่องสังทองนะคะซึ่งละครไทยเรื่องนี้เนี่ยรูปแบบในการแสดงจะเป็นละครนอกนั่นเองค่ะ มาดูกันต่อที่ภาพนี้ค่ะ เป็นไงคะจากภาพเป็นการแสดงละครรำประเภทใด ยอดเยี่ยมมากค่ะละครในนั่นเองนะแล้วนักเรียนทราบได้ยังไงคะ เก่งมากเลยนะก็คือผู้แสดงเป็นหญิงล้วนนะคะแล้วก็การแต่งกายเนี่ยมีความวิจิตรและก็งดงามค่ะ ค่ะไม่ว่าจะเป็นละครชาตรีละครนอกละครในนะคะทั้ง3ประเภทนี้นะคะล้วนเรียกว่าละครรำแบบดั้งเดิมนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะในเรื่องของละครรำนักเรียนลองดูสิคะจากภาพเป็นการแสดงละครรำประเภทใด ยอดเยี่ยมมากค่ะละครพันทางนะคะนักเรียนทราบได้ยังไงคะ ใช่แล้วล่ะค่ะก็คือมีการแต่งกายตามเชื้อชาติของตัวละครนั่นเองนะคะอ้าวใครยังตอบไม่ถูกไหนมาดูภาพนี้สิคะ ภาพนี้ค่ะจากภาพเป็นการแสดงละครรำประเภทใดคะ ยอดเยี่ยมมากละครดึกดำบรรพ์นักเรียนทราบได้ยังไงคะ โอ้ยสุดยอดเลยนะคะก็คือนักเรียนสังเกตได้จากว่าผู้แสดงเป็นไงคะร้องแล้วก็รำประกอบการแสดงเองเนาะซึ่งคล้ายกับละครโอเปร่านะคะผู้แสดงก็จะต้องร้องเองรำเองนั่นเองนะ ใครยังตอบไม่ถูกอีกมาดูที่ภาพนี้ล่ะคะจากภาพเป็นการแสดงละครรำประเภทใด ใช่แล้วล่ะค่ะละครเสภานะคะแล้วนักเรียนทราบได้ยังไงอะ โอ้โหสุดยอดเลยนะคะก็คือในภาพเนี่ยแสดงถึงตัวละครที่อยู่ในเรื่องขุนช้างขุนแผนนั่นเองนะคะซึ่งเป็นละครรำประเภทละครเสภาค่ะ ค่ะไม่ว่าจะเป็นละครพันทางละครดึกดำบรรพ์แล้วก็ละครเสภานะคะ3สิ่งนี้นะคะเรียกว่าละครรำแบบปรับปรุงขึ้นใหม่ค่ะ ละครไทยแบ่งออกเป็นกี่ประเภทมาดูกันค่ะ ละครไทยนะคะละครรำเนี่ยก็แบ่งออกเป็น2ประเภทด้วยกันเนาะนั่นก็คือ 1. ละครรำแบบดั้งเดิมนะอันได้แก่ละครชาตรีละครนอกละครในนะคะแล้วประเภทที่2ค่ะก็คือละครรำแบบปรับปรุงขึ้นใหม่นะคะได้แก่ละครพันทางละครดึกดำบรรพ์และก็ละครเสภานั่นเองค่ะ นักเรียนคะแล้วนักเรียนเนี่ยรู้จักหรือว่าเคยชมละครไทยประเภทที่ไม่ใช่ละครรำเรื่องใดบ้างคะไม่ใช่ละครรำนะคะ เก่งมากค่ะสาวเครือฟ้ามีอะไรอีกคะ ยอดเยี่ยมค่ะวิวาพระสมุทรอะไรอีกคะ หนามยอกเอาหนามบ่งนะคะแล้วก็หงทองโอ้โหเก่งมากเลยเนาะทีนี้เรามาสังเกตภาพกันค่ะนักเรียนเห็นภาพที่ปรากฏบนหน้าจอแล้วใช่ไหมคะนักเรียนคิดว่าจากภาพเนี่ยเป็นละครเรื่องอะไรคะ ดังอยู่นะเรื่องนี้ ใช่แล้วล่ะค่ะเรื่องสาวเครือฟ้านั่นเองนะคะแล้วสาวเครือฟ้าเนี่ยมีรูปแบบการแสดงอย่างไรคะนักเรียน ใช่แล้วล่ะค่ะก็คือผู้แสดงจะขับร้องเองนะคะซึ่งเราเรียกกันว่าละครร้องค่ะละครร้องก็คือเป็นละครที่ไม่ใช่ละครรำยอดเยี่ยมมากค่ะใครยังตอบไม่ถูกมาดูกันที่ภาพต่อมาค่ะ จากภาพเป็นไงคะเป็นละครเรื่องอะไรนักเรียนคิดว่า ใช่แล้วล่ะค่ะเรื่องหงทองนะคะ แล้วเรื่องหงทองเนี่ยมีรูปแบบการแสดงยังไงคะ ยอดเยี่ยมมากค่ะผู้แสดงจะร้องสลับพูดนะคะซึ่งเขาเรียกละครประเภทนี้ว่า ละครสังคีตค่ะเป็นละครที่ไม่ใช่ละครรำยอดเยี่ยมมากค่ะ มาดูกันต่อที่ภาพนี้ค่ะนักเรียนคะนักเรียนเห็นไหมคะว่าจากภาพเนี่ยเป็นละครเรื่องอะไรคะ ยอดเยี่ยมมากค่ะตุ๊กตายอดรักนั่นเองนะแล้วมีรูปแบบการแสดงยังไงเอ่ยตุ๊กตายอดรักอะค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะผู้แสดงจะขับร้องสลับกับการขับลำนำนะคะซึ่งเขาเรียกกันว่าละครพูดสลับลำค่ะ ซึ่งเป็นละครที่ไม่ใช่ละครรำนั่นเองนะคะ ใครยังตอบไม่ถูกมาดูกันที่ภาพนี้ค่ะจากภาพค่ะเป็นละครเรื่องอะไรคะ ยอดเยี่ยมมากค่ะหัวใจนักรบนั่นเองนะคะมีรูปแบบการแสดงอย่างไร แน่นอนเลยนะคะก็คือผู้แสดงเนี่ยจะพูดบทในการแสดงเองนะซึ่งเขาเรียกละครประเภทนี้ว่า ละครพูดนั่นเองค่ะและละครพูดก็คือเป็นละครที่ไม่ใช่ละครรำนั่นเองนะคะสุดยอดเลยทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะในเรื่องของละครไทยนะละครไทยเนี่ยมี2ประเภทด้วยกันมาค่ะละครรำกับละครที่ไม่ใช่ละครรำนะคะซึ่งละครรำค่ะประกอบไปด้วยละครรำแบบดั้งเดิมแล้วก็ละครรำแบบปรับปรุงขึ้นใหม่นะคะ แล้วก็ประกอบไปด้วยอะไรคะลองดูค่ะละครรำแบบดั้งเดิมนะคะอันได้แก่ละครชาตรีละครนอกแล้วก็ละครในค่ะส่วนละครรำแบบปรับปรุงขึ้นใหม่นะคะประกอบไปด้วย ละครพันทางละครดึกดำบรรพ์แล้วก็ละครเสภานั่นเองนะคะทีนี้ค่ะมาดูในเรื่องของละครที่ไม่ใช่ละครรำล่ะคะสรุปได้ก็คือได้แก่ละครร้องละครสังคีตละครพูดสลับลำและก็ละครพูดนั่นเองค่ะที่ไม่ใช่ละครรำนะคะ ค่ะในรัชกาลที่5นะคะได้ทรงนำแบบอย่างการแสดงละครยุโรปอะค่ะมาแปลงให้เป็นการแสดงละครไทยนะคะซึ่งเรียกว่าละครพูดนั่นเองเนาะ นักเรียนคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าลักษณะของการแสดงละครพูดนะคะมีลักษณะอย่างไร ลักษณะของการแสดงละครพูดนะคะหนึ่งเลยก็คือเป็นละครที่แสดงบนเวทีเปลี่ยนฉากเป็นสถานที่ตามเนื้อเรื่องค่ะ2ค่ะก็คือเรื่องของการแต่งกายนะคะจะแต่งตามสภาพความเป็นจริงของเรื่องเลย3ค่ะก็คือการดำเนินเรื่องนะคะดำเนินเรื่องด้วยคำพูดและการปฏิบัติตัวของตัวละครค่ะ4ค่ะการพูดนะคะใช้คำพูดแบบธรรมดาเพิ่มอารมณ์บางอย่างค่ะให้มีความชัดเจนขึ้นนะ5ค่ะเนื้อเรื่องที่แสดงค่ะเป็นเนื้อเรื่องที่เกี่ยวกับชีวิตของคนธรรมดาเหมือนอย่างนวนิยายนั่นเองค่ะ ค่ะมาถึงช่วงของกิจกรรมคิดวิเคราะห์แล้วนะคะในวันนี้ค่ะครูจะให้นักเรียนร่วมกันวิเคราะห์จำแนกประเภทของละครไทยเป็นแผนภาพความคิดดังนี้ค่ะ นักเรียนก็แยกมานะคะประเภทละครไทยแบ่งออกเป็น2ประเภทอะไรบ้างแล้วก็มีอะไรบ้างนักเรียนก็ลองคิดวิเคราะห์กันดูถ้าพร้อมแล้วลงมือคิดวิเคราะห์กันได้เลยค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะเด็กๆเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสิ่งที่นักเรียนวิเคราะห์มาจะตรงกับแนวคำตอบของครูหรือเปล่าค่ะ ละครไทยนะคะแบ่งออกเป็น2ประเภทนั่นก็คือละครรำกับละครที่ไม่ใช่ละครรำนะคะซึ่งละครรำประกอบไปด้วยละครนอกละครในละครชาตรีละครเสภาละครพันทางและละครดึกดำบรรพ์นั่นเองนะคะส่วนละครที่ไม่ใช่ละครรำค่ะประกอบไปด้วยละครพูดละครพูดสลับลำละครสังคีตและละครร้องค่ะยอดเยี่ยมมากเลย ทีนี้ค่ะยังไม่หมดแค่นี้นะคะสำหรับกิจกรรมคิดวิเคราะห์ค่ะครูจะให้นักเรียนนะคะร่วมกันวิเคราะห์เปรียบเทียบรูปแบบการแสดงละครรำกับละครที่ไม่ใช่ละครรำค่ะว่ามีความเหมือนและก็มีความแตกต่างกันยังไงเป็นแผนภาพความคิดดังตัวอย่างต่อไปนี้ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะนักเรียนก็ลงมือคิดวิเคราะห์กันได้เลยค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะเด็กๆโอ้โหหลายคนตั้งใจกันอย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูแนวคำตอบกันว่าสิ่งที่นักเรียนวิเคราะห์มาจะตรงกับแนวคำตอบของครูหรือเปล่ามาดูกันค่ะ ละครรำนะคะรูปแบบการแสดงก็คือมี2รูปแบบคือละครรำแบบดั้งเดิมจะเป็นการร่ายรำตามบทร้องของบทละครนะคะส่วนละครแบบปรับปรุงขึ้นใหม่นะคะจะเป็นการร่ายรำตามบทขับเสภาหรือบางประเภทนะคะผู้แสดงก็จะต้องร่ายรำแล้วก็ร้องเองด้วยนะส่วนละครที่ไม่ใช่ละครรำนะคะรูปแบบการแสดงก็คือเป็นการแสดงละครร้องละครร้องสลับพูดหรือที่เรียกว่าละครสังคีตนะละครพูดสลับลำละครพูดนะคะผู้แสดงค่ะจะแต่งกายตามลักษณะของบทละครเนาะที่ได้รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมของตะวันตกนั่นเองค่ะสองประเภทนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นละครรำกับละครที่ไม่ใช่ละครรำนะคะมีสิ่งที่เหมือนกันนั่นก็คือเป็นการแสดงละครที่สร้างความสุขและความประทับใจให้กับผู้ชมนั่นเองค่ะ ค่ะนักเรียนคะมาถึงช่วงของคำถามพัฒนาการคิดแล้วนะคะในวันนี้ค่ะครูมีคำถามมาถามนักเรียนค่ะว่าการแสดงละครต่างจากการแสดงนาฏศิลป์ไทยประเภทระบำอย่างไรคะ ติ๊กตอกติ๊กตอก แท่แดนยอดเยี่ยมมากเลยนะคะก็คือแสดงเป็นเรื่องราวมีบทร้องและพูดตามเนื้อเรื่องของละครแต่ละประเภทนั่นเองเนาะส่วนการแสดงนาฏศิลป์ไทยประเภทระบำอะค่ะจะไม่แสดงเป็นเรื่องราวจะเน้นไปในเรื่องของความสวยงามแล้วก็ความพร้อมเพรียงในการแสดงมากกว่านั่นเองค่ะ มาถึงช่วงของสรุปความรู้ความเข้าใจค่ะนักเรียนคะเรามาช่วยกันสรุปนะคะ ค่ะการแสดงละครไทยนะคะแบ่งออกเป็น2ประเภทดังนี้ค่ะ 1. ละครรำประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ ใช่แล้วล่ะค่ะก็คือละครรำแบบดั้งเดิมจะเป็นการร่ายรำตามบทร้องของบทละครนะคะเช่นละครชาตรีละครนอกละครในและละครแบบปรับปรุงขึ้นใหม่นะคะจะเป็นการร่ายรำตามบทขับเสภาหรือบางประเภทค่ะผู้แสดงก็จะต้องร่ายรำเองแล้วก็ร้องเองนะคะเช่นละครพันทางละครดึกดำบรรพ์และก็ละครเสภานั่นเองค่ะ ส่วนอีกหนึ่งประเภทค่ะประเภทที่2นะคะละครที่ไม่ใช่ละครรำค่ะเป็นการแสดงละครร้องละครร้องสลับพูดหรือที่เรียกว่าละครสังคีตนะคะละครพูดสลับรำละครพูดนะคะผู้แสดงก็จะแต่งกายตามลักษณะของบทละครได้รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมของตะวันตกค่ะ ค่ะและสำหรับภาระงานชิ้นงานในวันนี้นะคะครูจะให้นักเรียนค่ะแบ่งกลุ่มตามจำนวนตัวละครผ่านทางช่องทางออนไลน์นะจากนั้นค่ะเลือกละครที่สนใจกลุ่มละ1เรื่องแล้วก็ร่วมกันสร้างสรรค์บทละครขึ้นใหม่นะคะจากนั้นนักเรียนก็ฝึกซ้อมการแสดงแล้วก็บันทึกผลลงในแบบบันทึกดังตัวอย่างที่ปรากฏบนหน้าจอนี้ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะนักเรียนก็สามารถฝึกซ้อมการแสดงได้เลยค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะเด็กๆ โอ้โห สุดยอดเลย หลายคนตั้งใจฝึกซ้อมกันอย่างดีเลย ทีนี้เดี๋ยวเรามาช่วยกันสรุปหลักการหลังการปฏิบัติกิจกรรมกันค่ะ การแสดงละครนะคะก็คือเป็นการแสดงที่เป็นเรื่องราว สะท้อนถึงวิถีชีวิต วัฒนธรรม ประเพณีต่างๆ อีกทั้งยังเป็นสิ่งที่สร้างความสนุกสนานให้กับผู้ชมอีกด้วยค่ะ ค่ะนักเรียนคะในวันนี้นะคะ ครูจะให้นักเรียนแต่ละกลุ่มค่ะนำเสนอการแสดงละครผ่านทางช่องทางออนไลน์นะคะ ให้เพื่อนและก็ครูได้ชมกันนะคะ โดยเพื่อนกับครูค่ะ จะร่วมกันประเมินผลและก็ตรวจสอบความถูกต้องเนาะแล้วก็จะให้ข้อเสนอแนะเพิ่มเติมอีกด้วยนะคะ จากนั้นค่ะนักเรียนก็ร่วมกันประเมินความพึงพอใจในผลงานของตัวเองนะคะ เพื่อเป็นการพัฒนาผลงานของตัวเองเนี่ยให้ดียิ่งขึ้นต่อไปได้อีกด้วยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ขอเชิญนักเรียนนำเสนอการแสดงละครได้เลยค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะเด็กๆโอ้โหแต่ละกลุ่มสุดยอดมากเลยนะเยี่ยมจริงๆนะคะไม่รู้จะหาคำไหนมาเปรียบสุดยอดมากนะคะและนี่ค่ะวันนี้ครูก็มีตัวอย่างผลงานของเพื่อนนักเรียนนะคะมาให้นักเรียนได้ดูกันและนี่ก็คือแบบบันทึกผลการแสดงนะคะที่เพื่อนนักเรียนได้ทำมานั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะนักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการแสดงละครไปแล้วนะคะครูหวังว่านักเรียนจะนำความรู้ที่ได้เรียนในวันนี้ค่ะไปฝึกซ้อมการแสดงร่วมกับเพื่อนๆให้เกิดความแม่นยำในการจำบทละครนะคะนักเรียนอาจจัดกลุ่มแล้วก็ประสานงานกันแบบออนไลน์นะคะจัดทำคลิปวิดีโอบันทึกการแสดงละครของกลุ่มตัวนักเรียนเองเนี่ยแล้วก็โพสต์ลงในสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆหรือจะเป็นเว็บไซต์ของโรงเรียนก็ได้นะคะหรือจะเป็น YouTube Facebook Instagram Line ก็ได้นะคะแล้วแต่นักเรียนเลยเพื่อเผยแพร่ให้ผู้ที่สนใจค่ะศึกษาต่อไปได้อีกด้วยค่ะ พบกับครูแก้วกนกการได้ใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ